ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
คลิปนี้เนี่ยมาสุ่มการันตี Eternal Sugar รอบที่สองกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ไปเติมแพ็ค มันจะมีแพ็คตอนที่มันขึ้นดาวมาใช่ไหมครับ ผมอัพ Eternal Sugar ตอนนี้ขึ้นสองดาวกว่าๆแล้ว แล้วมันจะมีแพ็คเด้งมา ผมก็กดแพ็คเด้งกับไปเติมแพ็คเพิ่มมานิดหน่อยนะครับ ไม่นิดหรอกก็ประมาณนึง <laughs> พวกแบบมันจะมีแพ็คอะไรนะ เนี่ยรวมมิตร volume สองผมก็กดจนหมดมา แล้วก็มันจะมีตัว อันเนี้ยอีกอันนึงอ่ะเออเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยกดมาตอนนี้ก็มีแสงจนถึงการันตีรอบสองได้แล้วนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้เนี่ยถ้าผมได้ แล้ว ผมขาดอีกสี่สิบห้าถ้าผมได้หนึ่งตัวก่อนการันตี แล้วก็ได้อีกเอ่อการันตีได้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยผมน่าจะขึ้นสามดาวที่การันตีรอบสองได้นะครับ รอบแรกเราเปิดมาสวยไง แล้วก็ถ้าหินมันขาดอยู่เนี่ยผมยังมีตัว Boss Rush ที่ผมยังไม่ได้ไปแลกนะครับ เออ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเออแลกเก็บไว้เลยดีกว่า เป็นมงคลเดี๋ยวลืมนะครับ ฉะนั้นเนี่ยขอแค่หนึ่งตัวก่อนการันตีแล้วก็ได้หิน ระหว่างทางมันเนี่ยโอ้ระหว่างทางไม่มีแจกหินว่ะ ต้องได้หินอีกหนึ่งก้อนนะนะครับ เพื่อที่จะขึ้นสามดาวได้ ปั๊บ รอบแรกมา แต่ถ้ารอบนี้ออกสองตัวนี้ก็คือก๊อดมากนะ คือแบบว่าจะเป็นบีซี่ดวงดีที่สุดของผมเลยอะนะครับ แหมแล้วพอบีตัวไหนผมกล่าวว่าเอ้ยเดี๋ยวตัวนี้เอาเบาๆหน่อยแล้วกันเนี่ยดวงดี พอตัวไหนจะเอาดาวหนักนะแม่งออกยากชิบเป๋ง <laughs> อ่ะ จัดมาลูกเพ่ขอหน่อยเด้ขอหน่อยเด้ มาเลยรอบแรกมาเลยหนึ่งตัวขอตึงๆขอตึงๆนะครับ ไอคลิปแรกที่ผมลงไปนะมีแต่คอมเมนต์แบบเอ้ยเหมือนดูผิดช่องนะพี่เรียกว่าช่องถูกแล้วแต่คนเดิมเขากลับมาก่อนหน้านี้มันคนคนละคน <laughs> ซันนี่คนเดิมนะครับซันนี่คนเดิมดวงดีคนเดิมมา มา let's go ตัวแรกมาเลยเปล่าโหยังยังยัง คือปกติผมจำได้เลย Holy Berry เนี่ยในตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟเพียวอยู่เนี่ยเป็นตัวที่ออกยากนะสำหรับ ไอ ดี ผมอะ คือมันนานมากแล้วแหละแต่ผมจำได้ว่า Holy เนี่ยยาก Ancient เนี่ยยากแทบจะทุกตัวนะครับผม เออ ฉะนั้นตัวนี้เป็นคู่กันมันอาจจะแบบสลับดวงไงเอาไว้ Holy ไอ ดี ผมอาจจะยากแต่ Eternal Sugar อาจจะง่ายนะครับ ดูไหมง่ายไม่ง่ายอย่าดูที่รอบนี้ถ้ารอบนี้มันยังออกหนึ่งตัวอยู่นี่คือ happy มากนะครับสำหรับ Eternal เนี่ย เออผมจะขึ้นสามดาวได้อย่างสบายใจ เพราะผมคิดว่าเราน่าจะเอาที่สักประมาณ สี่ดาวมั้ง ก่อนที่ตู้มันจะไปนะครับผม ไม่ใช่ดิอาจจะดูที่กิจกรรมนี้เป็นหลัก เพราะกิจกรรมนี้เนี่ยถ้ามันสี่ดาวมันจะปลดระดับสามมันก็จะมีตัวแสงเนี่ยให้เก็บเพิ่มนะครับ แล้วก็ผมมีพิมพ์โชคชะพิมพ์ตัดโชคชะตาอยู่เนี่ยเยอะอยู่นะ ผมมีสองการันตีเลยอ่ะ ผมอาจจะกดพิมพ์ตัดโชคชะตาจนขึ้นห้าดาวได้เลยอะไรประมาณนั้น ฉะนั้นตัวนี้ปลายทางน่าจะเอาที่ประมาณห้าดาวนะครับ ไม่น่าจะไม่น่าจะลากถึงหกเออ ต้องแบ่งเงินหน่อยพูดครีมโดนไปหนักนะครับพูดครีมบอกจะเอาเบาๆนี่แม่งเลยเถิดอะผมอะ <laughs> เออมันเลยเถิดไปหน่อย ต้องต้องจำกัดงบต้องจำกัดงบนะต้องบอกเอาเบาๆไว้ก่อน เดี๋ยวของจริงแม่งก็ทะลุ <laughs> เออโอ้โห ตอนนี้เจ็ดสิบแล้วครับ ทรงยังไม่มาเลย ไอคลิปแรกนะทรงมามานะมาแบบสามหน่อหลายรอบมากเลย รอบนี้สามหน่อไม่มาเลยว่ะ สามหน่อหายไปเลย หรือว่าดวงมาอยู่กับรอบแรกหมด นี่ผมเว้นช่วงนะผมไม่ได้กดต่อกันนะเออโอ้โห หรือเราควรจะกดต่อกันวะ <laughs> ปึ๊บอื้อหือยังไม่มาครับ ขอสักหนึ่งตัวบ้างหนึ่งตัวหนึ่งตัวผมจะขึ้นสามดาวได้เลยนะ สามดาวนี้ก็จะค่อนข้างแบบสบายใจมากๆเฮ้ยยังไม่มายังไม่มา แฮ่ๆปั๊บหือเฮ้ยไอตาเปล่งประกายนี่ คลิปนี้ยัง นี่จะครึ่งทางโอ้โหสามหน่อยังไม่มาเลยมั้งน่ะ เออว่ะรอบนี้มันเอาผมหนักว่ะเฮ้ย สามหน่ออ่ะสามหน่อแก๊งโคเวอร์อะไรเงี้ย โคเวอร์เพียวอ่ะไอโคเวอร์วานิลาหายไปเลยนะ ต้องหรือว่าผมไม่บอกผม หรือว่าผมไปคิดว่าเอ้ยมันออกอาจจะออกเหมือนรอบแรกว่ามันเลยออกสวนทาง เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน คลิปแรกสงสัยมาถี่เกินไปคลิปนี้สงสัยค่าค่าจ้างหมดไม่มาเลยเหรอสามหน่ออ่ะ สักโอ้โห ร้อยห้าสิบแล้วนะ ร้อยห้าสิบแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนถามจริง ดวงดีได้คลิปเดียวเองเหรอ ดวงดีได้คลิปเดียวเองเหรอลูกพี่เฮ้ย เฮ้ย มันแปลกๆละมันแปลกๆละ มันแปลกๆละสามหน่อสามหน่อสามหน่อหายไปไหนอะ เฮ้ย ใช่เหรอวะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันกระตุกอย่างนี้มันมาปะเนี่ย เอ้ยกระตุกก็ไม่มา เอ้ยเมื่อกี้มันกระตุกจริงมันค้างไปเลยอ่ะนึกว่าจะมาปะโถ แบบโหลดเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แป๊บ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  ผมไปเคลียร์อย่างอื่นก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ สามหน่อสาม สามหน่อไม่มาเลยเหรอผมต้องไปเล่นอย่างอื่นเคลียร์ดวงหน่อยไหมอ่ากดกดอันนี้เคลียร์ดวงหน่อยกดอันนี้เคลียร์ดวงหน่อยเอ๊ะสามหน่อมันหายไปไหนวะ ผมรู้สึกแปลกๆนะ ตัวไม่มาก็ส่วนหนึ่งแต่สามหน่อ ไม่มาเลยไม่มาเลยเหรอ มันเริ่มแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว เอ้ย สามหน่อก็ยังไม่มาว่ะ มันจะยากไปไหนวะ เออต่อเนื่องครับ เอ๊ะ ฮะ เฮ้ย ผมรู้สึกแปลกๆเอ้ยทำไมมันไม่มาจริงเหรอเนี่ย หรือมันมาแต่ผมลืมเฮ้ยยังไม่มานี่ ทั้งที่ก็มาแค่รอบเดียวนะ เฮ้ย <laughs> นี่สุ่มจะหมดแล้วยังงงๆอยู่เลยนะไม่มาจริงเหรอวะ มาให้ลุ้นหน่อยดิมาให้ลุ้นหน่อย มาให้ลุ้นหน่อยพี่ชายนี่พี่ชาย เอ้ยยังยังยังพี่ชาย มาครับหนึ่งตัวแล้วเรื่องเงียบ หนึ่งตัวแล้วเรื่องเงียบพี่ชาย let's go เป็น epic ว่ะ ผมเห็นคนในกลุ่มแม่งตัดต่อไอ้เจ้าหญิงเป็น Eternal เลยอย่างฮาเลย เฮ้ย มัน ใช่เหรอวะ สามสามหน่อมัน เอ๊ะ ผมสุ่มผมสุ่มเอ้ยไม่มันมันก็ทุกตู้มันก็มีโอกาส เอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะผม แป๊บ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 มันจะหมดแล้วนะ เฮ้ย <laughs> ยังไม่มาจริงเหรอเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่เรื่องแล้วมันไม่ใช่แล้วมันต้องมีอะไรผิดพลาดเนี่ยเฮ้ยจะจนจบแล้วมันยังไม่มานะ เอ้ย เริ่มจะไม่ค่อยดีแล้ว <laughs> เริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วนะ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับอะไรวะแค่สามหน่อไม่มาจริงเหรอวะผมแปลกๆมากเลยนะเนี่ยสวัสดีครับ